นี่เรายิงธนูกัน เพราะว่าไม่รู้จะทำเหี้ยอะไร แล้วแบบเจอ archery archer อะไรก็ตามเนี่ย
archery ไทยไอ้ห่า
เอาเหรอ กูนึกว่า archer ในเกมไอ้เหี้ยยิงกันในเกม
archer พ่อง archery
เปิดประสบการณ์ใหม่เคยยิงของจริง เก็บกดไง
วันนี้ชื่ออะไรกูชื่อโคตรโหดกระโดดยิง
กระโดด
เข้าไปเข้าไปเอาธนูเอาธนู
อัตราค่าบริการที่นี่คือเริ่มต้นที่ 250 บาทต่อคน ก็ 30 นาที แล้วก็รวมค่าครูฝึกอุปกรณ์
อันนี้ครึ่งชั่วโมงนี้เรายิงกี่ดอกก็ได้นะ
เราให้6ลูก
ให้6 ลูก
เดี๋ยวพี่เขาจะเริ่มสอนพวกมึงสองคน พวกหนู
ประเด็นคือมี6นัดไงถ้า ยิงไม่โดนแล้ว
ไอ้เหี้ยตอนแรกกูนึก
จบเลย
เออ
ว่า30 นาทียิงได้6 นัดอาจจะต้องรวมสมาธิเยอะหน่อยคนจะยิงหนึ่งลูก ไอ้เหี้ย เราได้ยิงเป็นเลยโกลัดทีเดียว3 ดอก ไอ้เหี้ย
เราจะใส่ป้องกันแขนก่อนนะคะ ข้างซ้าย
ครับ
แล้วดีดแขนนะคะ ไอ้บังข้างในนะคะ
ข้างใน
จะดึงสายเปล่าก็ห้ามปล่อย ห้ามเล็งหันไปที่คนอื่นไม่ว่าจะใส่หรือไม่ใส่ถ้ามีคนอยู่ในสนามห้ามยิงใส่เข้าไป
ครับ
จะมีสัญญาณอยู่3ครั้ง สัญญาณที่1เตรียมตัว สัญญาณที่2ใส่ลูกยิง สัญญาณที่3เก็บลูก
ครับ
อันนี้เท่าที่สังเกตคือไอ้พวกที่มีสีเดียวเนี่ยคือสีที่จะโดนหันออกไปข้างนอก
อ่า
ถ้าคุณใส่แบบนี้เท่ากับอันตรายนะคะ
ครับ
อ๋อโอเค
ยังไม่ทันลูกนะคะ นี่เป็นเวลา เป็นเวลาไหมคะ เก็บลูก
เก็บลูก
สมมุติเราใส่ลูกเรียบร้อยแล้ว เราจะเกี่ยวสายนะคะ นิ้วชี้บนลูก นิ้วกลาง นิ้วนางใต้ลูก
อะไรของมึงอ้ำอ๋อต้องเก็บอย่างนี้
หรือมุมที่เกี่ยวสายปล่อยลูกผิด
อ่า
ดึงแล้วมือที่ดึงด้วยอยู่ใต้คางกราบนะคะ ได้ค่อยปล่อยนะคะ
เข้าใจ
ข้างซ้ายที่ถือคันธนูต้องตึง อย่าโอบกำเด็ดขาด โอบกำโดนสายดีดแขน
มันจะกระแทกเหรอ
อืมเน้นๆเลยแตกแน่นอน
ใช่ อยากลองไหม
ไม่อยาก
เตรียมท่าที่1ท่าที่2ยกสูงจ่อท่าที่3ดึงและเล็งเข้ามาสายแตะปากใต้คางปล่อย
ดูไว้
โอเค
ดูไว้ซะไอ้เหี้ยพ่อชื่อเลโกลัสแม่ชื่อโดเรนเจอร์
ไอ้กูรัก
That's not gonna happen.
ปล่อยค่ะ ลูกตกเลส
ฮะ
เล็งสูงหายใจค้างเลยค่ะค้าง
มึงยิงหมดแล้วอ้ำ
หมดแล้ว
ไอลิสยังยิงไม่หมดเลยแต่ไม่เข้า
แต่ว่า ดูเป้านะ
กูเห็นแล้วมาตรฐานมันดีเนี่ยดู
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งมาดูนี้
นี่ไง
กูไม่อยากให้เป้ากูเลอะกูเล็งตรงจุดที่กูจินตนาการไว้ทุกจุด
ดีมึงดูอ้ำดิมาตรฐานดีเหมือนกันแต่เข้าเป้าอ่ะ
ผมขออนุญาตนะครับพอดีเป้าผมมันสกปรกนิดนึงเพราะว่ารูมันเยอะนะผมมันพวกเลวครับรักไม่รักธรรมชาติ
เดี๋ยวกูเอากาแฟฟรีมาให้มึงเองแล้วถ้าไม่มีใครโดนอ่ะอ๋อไม่ใช่ดิต้องนับจำนวนที่เข้าเหลืองดิไม่ถูกเหรอ
ใครใกล้เหลืองกว่า เอาก็ได้เข้าเหลืองก็ได้เข้าเหลืองชนะไง
โว้ย
ไอลิสมันก็ยังรักษามาตรฐานอยู่นะ
คือลิ้นนี่เป็นคนอนามัย
รักษามาตรฐานนอกกรอบ
ไม่ใช่คือลิ้นเป็นคนอนามัยคือเป้าสะอาด
แล้วก็จะ
เฮ้ยเหี้ย
โฟกัสไงเป้าของคนที่ concentrate ดีนะครับคนนี้ความคิดว้าวุ่น
อ่า ไหน
เฮ้ยเหี้ยอย่าไปเชื่อมัน
อ๋อเนี่ยเหรอวาวุ่นเหรอ
ทะเลาะกับเมียมาชัวร์เนี่ยเป้า
ลูกธนูกูหายไปไหน
มึงหลุดไปอันนึงหลังเมื่อกี้ ลูกไปอยู่ข้างหลังอันนึง
แม่งมึงยิงลอยข้ามไปอ่ะ ไม่ธรรมดานะครับ
จะบอกว่าเมื่อกี้ธนูผมเข้าเป้าผมเล็งมดที่อยู่ข้างหลังแม่งเสียบมดหายสลายกันดิน
โกโก้ร้อนของมึงอลิส ชิลนะครับ
ชิลครับเพราะว่า
น้ำก็ฟรี
น้ำฟรี
ติมฟรีอยู่ไหนวะเฮีย
มึงต้องเลี้ยงอยู่ดี คืออะไรก็เด้งออกอะลิส
แม่งออกที่อะไรเข้าอีกแล้ว อยู่ใกล้กันหมด ดูไว้ซะไอ้เหี้ยดอกนี้ที่กระเด็นออกมาเนี่ยเพราะแม่งชนดอกเดิมที่เสียบอยู่แล้ว ถ้าสมมติว่าแข่งว่ายิงแบบตรงไหนใกล้อย่างเงี้ยว่าอาจจะได้อยู่คล้ายๆเล่นเปตองอ่ะ ให้
สรุปนะครับว่าการยิงธนูเนี่ยทำให้เราเนี่ยโฟกัสอะไรบางอย่างได้ดีขึ้น จะสนุกกว่าเดิมถ้าเราพนันครับและเราชนะจริงอย่างเช่นผมได้กาแฟฟรีมา
ใครที่แบบแม่งไม่รู้จะหาโอกาส ที่จะเลี้ยงเพื่อนยังไง
ใช่
อย่างเงี้ยกัน
วันหลังมึงก็ไม่ต้องพนัน
บางทีเราก็แกล้งแพ้
มึงก็แจกไปเลยก็ได้
เฮ้ยไม่ได้ของอย่างนี้แบบต้องรักษาน้ำใจถูกปะมาลองที่ที่มันแปลกใหม่
เกลียดขี้หน้าใครเอารูปแม่งมาแปะเลยครับแล้วก็ยิงแม่ง เราอยาก
เดี๋ยวก่อนตอนแรกมึงบอกมึงจะเอารูปกู
กูไม่เกลียดกูแค่แบบเอาขำๆไง ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ใจกลางเมืองนะฮะ อยู่แถวประชาอุทิศนะครับผมสามารถ search ได้จาก Facebook Page ของเขานะครับ ตามนี้เลยคือ Archery Thai สุดท้ายแล้วก็ทุกคนอย่าลืมกด subscribe พวกเรานะครับ ข้างล่างนี้นะครับผม วันนี้ลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
เฮ้ย
อยากพูดอะไรอยากพูดอะไรกูให้มึงพูดอ่ะ
สนุกจริงๆวันหน้ามาเล่นกัน